ครับวันนี้เราอยู่กับ toyota Revo A3 นะครับ ดูหน้าจะเป็นหน้าแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราทำการแปลงหน้านะครับเป็น A4 นะฮะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ เป็นงานแท้ทั้งระบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่างานแท้นี่มีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ได้นะครับก็จะมีกันชนหน้าแบบนี้นะฮะงานแท้นะครับ พร้อมงานทำสีเรียบร้อย พร้อมกับเนี่ย กิวล่างนะครับ หรือตะแกรงดักลมด้านล่าง แล้วก็ตัวครอบนี่ฮะ นี่เป็นงานแท้นะครับ งานแท้ได้แยกชิ้นระหว่างตัว พื้นนะฮะตัวครอบแล้วก็ในส่วนของกิวที่เป็นโครเมียมแยกกันนะครับ โอเคนะฮะ ก็จะได้งานแบบนี้นะฮะพร้อมกับหน้ากระจังนะอันนี้เป็นงานเบิกแท้นะครับ ดูหน้ากระจัง กันหน่อยฮะ นี่ครับ หน้ากระจัง ต้าโครเมียมพร้อมโลโก้แบบนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาตามต่อคลิปที่2ครับ หลังจากที่เราทำการแปลงหน้าเรียบร้อยนะครับใช้เวลาในการทำประมาณ1ชั่วโมงนะฮะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ สิ่งที่เราเปลี่ยนไปก็มีกันชนหน้านะเราจะเห็นว่ามีกันชนหน้านะครับแล้วก็มีนี่ฮะช่องลมล่างนะครับสีดำๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของสปอตไลท์นะครับตัวครอบสปอตไลท์หน้ากระจังนะครับเรียบร้อยเลยงานตรงรุ่นนะฮะเป็นงานเบิกแท้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดใช้ toyota Revo นะฮะ A3 อยู่นะเดี๋ยวจะให้ช่างยกกันชนให้ดูนะฮะ A3 ลักษณะกันชนของเดิมเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ช่างไปวางทาบกันเลยฮะ นี่ครับของเดิม นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะทรงนี้ แปลงใหม่ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆฮะไม่ว่าจะเป็นตัวสปอตไลท์ดูเปรียบเทียบกันนะครับสปอตไลท์เดิมนะฮะเป็นแบบนี้นะลักษณะแบบนี้มันป้านแบบนี้นะฮะ ดูสปอตไลท์ของตัว A4 ฮะเป็นสี่เหลี่ยมแนวตั้งแบบนี้นะฮะมีโครเมียมด้วยนะฮะ สามารถเลือกได้เป็นดำล้วนกับเป็นโครเมียมนะฮะ คิ้วฝากระโปรงบนเช่นกันครับสามารถเลือกเป็นโครเมียมและดำได้นะครับ โอเคก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับใช้ toyota Revo อยู่นะสนใจที่จะแปลงหน้าจาก A3 เป็น A4 นะครับ สวยงามแบบนี้เลยสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0812811259 อันนี้เป็นงานแท้ทั้งระบบนะฮะโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ